ร้าน เอ็ม ซี มอไซค์นะครับวันนี้จะมาถ่ายคลิปรวมรถเข้าใหม่นะครับผมแต่ตอนนี้นะแดดร้อนมากนะครับลองดูแสงแดดดิเห็นไหมแต่ยังไม่ร้อนเท่ากับร้าน เอ็ม ซี มอไซค์นะช่วงนี้ได้รถเข้ามาหลายคันเยอะมากๆนะครับแต่เดี๋ยวจะมาถ่ายว่าตอนนี้มีรถอะไรเข้ามาใหม่บ้างที่พร้อมขายนะครับเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนเลยนะครับคันนี้นะแสงนี่แสงสีนี่แบบเรียกว่าไงแบบสีเหลืองอลามเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว จี พี เอ็กซ์ Demon จี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแล้วเขามาพร้อมกับของแต่งแบบแน่นๆลองดูเห็นไหมมีใส่ท่อแต่งมาด้วยนะครับนี่มีสีทองที่แฮนด์อะไรต่างๆนี่คือแบบสวยงามเลยนะคันนี้ใครอยากได้นะครับราคาเพียงแค่ สองหมื่น กลางๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวทำคลิปรีวิวให้แบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเลขไมล์วิ่งมาไม่เยอะนะครับคันนี้วิ่งมาแค่ประมาณ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับมาเข้ามาดูข้างในกันต่อนะครับร้อนมากช่วงนี้แดดแบบสุดยอดจริงๆนะ ต่อมานะครับคันนี้เป็นคันที่เราไปรับรถมาจากจังหวัดจันทบุรีนะลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับผมรับรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็จ่ายเงินสดให้ทันทีด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็น เอ็น แม็กซ์ นะครับแต่เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับปกติ เอ็น แม็กซ์ มันจะมีสองตัวใช่ไหมจะมีตัวที่เป็น เอ บี เอส ธรรมดานะครับแต่ตัวนี้จะมี traction control เพิ่มเข้ามานะครับก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดของ เอ็น แม็กซ์ เขาเลยแล้วก็ตัวนี้นี่มีการใส่นะครับเปลือกด้านนอกนะครับที่แบบแต่งให้มันดูเหมือนแบบ big scooter ใหญ่ๆนะอันนี้จะเป็นกระจกมองข้างนะครับอ่ะคันนี้นะครับจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับผมเลขไมล์วิ่งมาแค่ หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ขยับกันต่อมานะครับคันที่สามของเราคันนี้จะเป็นรถกลุ่มประเภทตามสภาพทำไมถึงเป็นรถตามสภาพนะครับเพราะว่าตำหนิเขามีด้านหน้าอย่างนี้นะครับผมแต่ราคาเนี่ยราคาถูกๆนะครับเอาไว้ใช้งานแบบจ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับผมตัวนี้ได้เป็นรถหัวฉีดนะครับบอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถที่ลูกค้านำมาตีเทิร์นกับทางร้านเรานั่นเองนะเลขไมล์นะครับคันนี้จะวิ่งมาอยู่ประมาณ สองหมื่น กิโลนะครับได้เป็นตัวล้อแม็กรุ่นท็อปนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ข้ามมาที่ฝั่งคันนี้กันนะครับคันนี้ก็จะเป็น Zoomer X นะครับเอ่อรถก็ประมาณ สองหมื่น กว่ากิโลเหมือนกันเป็นรถตีเทิร์นเข้ามาเหมือนกันเลยนะครับผมคันนี้จะเป็น Zoomer X นะใครอยากได้รถสองตัวนี้ที่ราคาเบาๆอ่าเขาเรียกว่าไงนะราคาเบาๆแบบประมาณ สองหมื่น นิดๆหรือว่าไม่เกิน สองหมื่น เนี่ยเดี๋ยวรอติดตามสองคันนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็รอบนี้มีสวยๆเข้ามานะครับเป็นเจ้า Yamaha จี ที หนึ่งสองห้า นั่นเองนะครับตัวนี้ได้เป็นสีเทาแบบ Lambo นะครับได้ล้อแม็กนะครับเลขไมล์เนี่ยมาแค่ ห้าพัน กิโลเท่านั้นเองเป็นรถปี สองสาม นะครับผมเป็นรถปีใหม่ด้วยนะตัวนี้ผมเห็นแล้วยังแบบอยากได้เอาไว้ใช้เองเลยนะรถมันค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็เอาใจคุณผู้หญิงบ้างนะครับกับเจ้า Honda Scoopy i นะครับผมตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้านี่เป็นแบบดิจิตเอ่อเขาเรียกว่าไงนะ แอล อี ดี นะครับยิงแสงผ่านลูกแก้วนะครับสวยๆงามๆเลยตัวนี้รถมือเดียวนะครับได้เป็นสีดำดูพรีเมียมนะครับผมแล้วก็ขยับกันต่อมาคันสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับผมก็คือเจ้า Honda Zoomer X นะครับผมคันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยมาแค่ สองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับรถบ้านไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการกลับกอไมล์นะครับมา สองพัน กิโลจริงๆนะเรามีรูปนะครับทุกคันเนี่ยที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับเรามีรูปตั้งแต่ตอนซื้อจากเจ้าของเลยนะครับผมก็คือสามารถที่จะเช็คเลขไมล์จากเจ้าของได้เลยนะครับผมอ่ะก็ เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวแบบละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับในแต่ละคันว่าสภาพตัวรถอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแต่ถ้าเกิดหากใครใจร้อนใช่ไหมอ่าอยากจะรู้ข้อมูลรถแบบเร็วๆนะครับ นี่เลยโทรมาที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับเบอร์นี้สามารถไปพิมพ์บน Google ก็ได้นะครับในช่องบ้านแดงก็ได้หรือจะทักมาบ้านเขียวของผมนะครับ ไอ ดี ตามนี้เลยนะครับผมร้านเราอยู่ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมสามารถมาดูรถคันจริงที่ร้านก่อนได้เลยนะและถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนและได้ราคาดีนะครับก็อย่าลืมนึกถึงร้าน เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์เอาไว้ด้วยนะครับไงเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายคลิปรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ